สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็อยู่กับผมจิมมี่กับเกม Zone โฟร์ Extreme นะครับ วันนี้เราก็จะมาดู patch อัปเดตล่าสุดเป็นอัปเดตวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับว่ามีอะไรบ้าง ก็มีของเข้ามาใหม่ แล้วก็ patch ใหญ่พอสมควรอีกแล้วนะครับ มีอะไรบ้างเราไปดูกันครับเพื่อนๆอ่าอย่างแรกเปลี่ยนธีมเป็นเมืองลอยกระทงอ่าโอเคต้อนรับเทศกาลลอยกระทงนะครับ อัปเดตกิจกรรมลอยกระทงอ่าอัปเดตไข่เซ็ต บอเดสนะครับ เป็น บอยมทูตนั่นเองนะครับ ก็ status ก็ประมาณนี้ พวกเซตวอลเนี่ย status มันน่าจะดีกว่าเซตธรรมดาอยู่แล้วนะครับอ่าเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ราคาก็ค่อนข้างจะสูงกว่านะครับ status ก็ประมาณนี้ อันนี้เป็น unique อ่าชุด unique ใส่ครบก็จะหน้าตาประมาณนี้ ก็ดูเท่อยู่นะ unique มาที่ rare rare ก็โอ้ย อืม ผ้าคลุมผ้าคลุม โอ้ยสเปรย์ร้อยห้าเลยเหรอร้อยห้าสิบเลยเหรอ เอาเรื่องอยู่นะ อ่า ระดับ rare ใส่ครบเก้าส่วนก็ E ได้นะครับเพื่อนหน้าตาก็จะประมาณนี้โหโคตรเท่ แต่เสียดายน่าจะมีออร่าที่มันฟุ้งฟิ้งกว่านี้หน่อยนิดนึงก็น่าจะดีนะ แต่มันก็มีแสงอยู่นิดเดียว ได้อยู่ legend โห ขนาด legend ยังฮิตตั้งร้อยกว่านะ ก็ status ประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆ ครบสามส่วนบวกคิสิบห้าเลยเหรอ ผมลืมดูตรงนี้เลยคิสิบห้าคิเมตรยี่สิบนิดเค แลดิ สิบสิบห้าโอ้โหอันนี้สิบห้ายี่สิบเหรอ ultimate ไม่ยี่สิบยี่สิบห้าเลยเหรอ อ๋อ legend อุ้ย legend แสงก็จะประมาณนี้ เฮ้ย ถ้าเป็น legend แสงดีกว่าเดิมเว้ย แสงเหมือนคล้ายๆออร่าไวกิ้ง อืม ultimate อุ้ย ขีสิบห้าเลยเหรอมือเนี่ย สุดจัด อืมสำหรับสายทำของแรง normal แรงนะ น่าจะชอบ เนี่ย ใส่สามชิ้นดู cri mage ดิ <laughs> คียี่สิบ cri damage ยี่สิบห้านะ อ่ะ ultimate ก็จะประมาณนี้ ultimate เหมือนไม่ค่อยแตกต่างจาก อืม ultimate ไม่ค่อยแตกต่างจาก legend นะ แต่ status ก็ดีกว่านะ ก็ประมาณนี้ ไปกันต่อ อัปเดต item ในตู้เดโคอ่าตู้โยกเมืองจีนนะครับโอ้ status <laughs> บ้าอะไรวะเนี่ยโอ้ฮิตร้อยเจ็ดสิบห้าสเปรย์เลือด เอส พี คีสิบ กิเมจเจ็ดจุดห้าเวอร์จัด ประดับ โอ้เหมือนกันเลยโอ้ เอส พี สองพันไม่เหมือนดิ คีหลังคีเมจกับคีเท่ากันนะ แหวน แหวนก็ฮิตสเปรย์เท่ากัน เอส พี พันห้าโอ้โหเวอร์ โอ้ ใส่ครบสามชิ้นบวก เอ ที เค โอ้ยบวก เอ ที เค ร้อยห้าสิบคี damage ยี่สิบห้าโอ้โห ล้นล้นโคตรดี ปรับอะไรอีก ปรับเพิ่ม เอช พี บอสใน Arcade Grave อ่ะ ปรับเลือดบอสเกฟนะครับ ก็เนื่องจากมีการใช้บั๊กอะไรประมาณนี้ แต่เท่าที่ผม เห็นผ่านๆมาเขาบ่นกันนะครับว่าเลือดมันเวอร์มาก <laughs> จากที่เคย E T สอง T ตายอะไรเงี้ย เป็นต้อง E แปด เก้า T สิบ T นะครับ ปรับขึ้นหลายเท่าอยู่ ก็ไว้เดี๋ยวไปลองนะครับ นำ E set อ๋อ เอา E set Halloween ออก อัปเดต อ่า อัปเดตฉายาเข้าตู้สล็อตนะครับ อ่า เป็นฉายาบวกฮิต บวกสเปรย์หนึ่งร้อยฮิตหนึ่งร้อย เลือดสองพัน เอช พี พันห้า ขีสิบ อุ้ย อันนี้ดีนะเนี่ย อ่ะ อันนี้ดีดีดีฉายาดี อันนี้คือ อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นตู้โยกนะ ราคาตู้โยกปรับ เหมือนจะปรับราคาตู้โยกด้วย ราคาโยกของปรับมีเดียมถึงแรนะครับ ก็ ปรับประมาณนี้เลย อ่า มีเดียม สามหมื่นห้า สองหมื่น ไฮ โหยลดลงเยอะอยู่นะเนี่ย อันนี้ผมว่า ผมมองว่าดีเลยนะ เพราะว่าแคทไฮราคามันไม่ได้แพงเว้ย เพราะว่าถ้า ถ้าเราเอาแสนห้าไปทำเนี่ย เราซื้อแคทไฮตามตลาดที่ขุดได้ดีกว่า อันนี้ผมว่าดีอยู่ดีดีดีเลย อ่า แรจากห้าแสน จากล้านเหลือห้าแสน โอเค ใช้ได้ ก็ตู้โยกก็อันนี้ด้วยเนี่ย ตู้โยกของดี ผมว่าน่าจะแพงอยู่ พวกเนี้ย อืม อัปเดตไอเทม อ่ะ ตัวตัวตัวนี้ก็อัปเดตของ เปิดให้นำขยะจากการตกปลาไอเทมขุดสว่าน อ่า มาแลกวันนี้ถึงสิบเก้า อัญเชิญ นินจา อ่ะ มันเหมือนปกติ อ่า ก็มีตัวนี้กับตัว ที่เราแลกนินจานะครับ ก็ประมาณนั้น อืม ก็ประมาณนี้ กันแตก อันนี้สิบ คล้ายๆเดิมนะ เฮ้ย แต่อันนี้เอาแคทไฮมาแลกเป็นผนึกเหรอ ปรับเงินเหลือห้าแสน ก็ แคทไฮกี่ชิ้นวะ สี่สิบห้าชิ้น ชิ้นละเท่าไหร่ตอนเนี้ย ก่อนหน้านี้มันชิ้นละ สามสิบเค เว้ย สามสิบคูณสี่สิบห้าดิ สมมติ สมมติ เอ็ม สามจุดห้า บวกห้าแสน ได้อยู่นะ เพราะว่าผนึกใน ในร้านค้ามันน่าจะ สอง เอ็ม ห้า หรือ สอง เอ็ม นี่แหละ ไม่แน่ใจ อันนี้มองว่าได้อยู่ ไม่แย่ ไม่แย่ นี่กล่องบวกเก้า แต่นี่เปลืองไอ้นี่หน่อยนะ กระดาษเนี่ยสมุดนินจานี่หน่อย กล่องบวกเก้า ก็ ดีอยู่ ดีอยู่ สำหรับสายที่ไม่มีตังค์ซื้อ skill บวกเก้าก็เนี่ยเอาน้ำของพวกนี้มาแลก ไปฟาร์มกันได้นะครับ ประมาณนี้เลย อัปเดตกิจกรรมลอยกระทงอ่ะก็จะเป็นกิจกรรมลอยกระทง เราไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง เอ้ยนี่อะไรเนี่ยฮิปโปฮิปโปหมูเด้ง อืมภารกิจตามล่าคูปองเฮ้ยภารกิจตามล่าสะสมกระทงแรกชุดน้องฮิปโป อ่ะอันนี้เดี๋ยวน้องฮิปโปเนี่ยผมก็จะไปทำอยู่ เราไปดูกิจกรรมลอยกระทงกันก่อนว่ามีอะไรยังไงบ้างนะ กิจกรรมก็เริ่มตั้งแต่วันที่ห้า หนังเปิดเซิร์ฟนี่แหละหนังปิดปรับปรุงเปิดเซิร์ฟมาก็เริ่มเลยนะครับถึงสามธันวา ก็ระยะเวลาประมาณเกือบเดือนเดือนเกือบเดือนหนึ่งนะครับ ผู้เล่นต้องสะสมอ่าเราต้องสะสมพวกนี้เดี๋ยวเราไปดูในเกมอีกทีนึง อันนี้ธูปหอมได้มาจาก อืมได้มาจาก พี วี พี นะครับอ่า พี วี พี ได้ธูปหอม ใบกล้วย ใบตองกล้วยได้มาจากอ่าเรายืน login นะครับในเกมมันก็จะมีเวลาหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงมันจะเป็นอันที่ห้านะครับห้าชั่วโมงก็จะมาสุ่มว่าเราได้กี่อันประมาณนี้ หยวกกล้วย เอามาจากดันเป็นเฉพาะเกฟสองนะครับอยู่เกฟสองเท่านั้น ดอกดาวเรือง อ่าอยู่ใน hunting นะครับ hunting ไอที่เป็นบอสซับอ่ะ อืมไอที่เป็นรถไฟ ประมาณนี้ก็อันนี้ก็เหมือนเหมือนเดิมนะ อันนี้เหมือนเดิมแต่อันนี้เกฟเกฟน่าจะเปลี่ยนกิจกรรมที่แล้วน่าจะเป็นเกฟหนึ่งป่ะผมไม่แน่ใจนะ อันนี้ก็ พี วี พี อันนี้ก็ login สะสมครบแล้วก็มาแลกคือตัวนี้แหละตัวเดิมที่เราแลกของกันประจำนะครับหมูเด้งก็ ใช้ที่สิบอันธูปสิบอันใบกล้วยใบเดียวใบกล้วยนี่เดี๋ยวเรายืน login นี่แทนที่มันจะใช้เยอะนะเว้ยแต่ใช้นิดเดียว ต้นกล้วยสิบอัน ดอกดาวเรืองสิบอันกับเงิน หนึ่ง เอ็ม นะฮะอื่นๆก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูในเกมกัน อุ้ย ก็มี อันนี้น่าจะเป็นแหวนหรือเป็นอะไรเป็นแหวน เดี๋ยวเราค่อยไปดู อ๋อเนี่ยอยู่นี่ อืมนี่แหละน่าจะเป็นแหวนแหวนประดับก็หรือเป็นประดับ แหวนประดับหลังอย่างนี้เหรอ หมูเด้งแลกเปลี่ยนไม่ได้นะ <laughs> ชุดฮิปโป ก็ ใช้มีเสื้อนะ ที่ใช้เยอะกว่าเพื่อนนะ ใช่ไหมเสื้อเกงเนี่ย เสื้อเกงเนี่ย จะใช้อ่าของจาก พี วี พี เยอะกว่าเพื่อน แต่เงินใช้ สิบ เอ็ม เท่ากันนะ อื่นๆอ่า นี่เสื้อเกงวัตถุดิบแตกต่างจากเพื่อนดู status เป็นระดับ legend นะครับก็ status ก็ดีอยู่นะ เนี่ยขีสิบ คีเมตสิบขีเจ็ดจุดห้าอันนี้นะเป็นหลังนี่หลังก็ประดับเดี๋ยวไปดูกัน เสื้อก็ฮิตร้อยห้าสิบสเปรย์ร้อยห้าสิบคิเมตห้าจุดห้าเลือด เอส พี ก็ดีนี่กางเกงก็คล้ายๆเกงซีบ้าปะ หรือซีบ้าฮิตจะน้อยสเปรย์จะน้อยกว่าอันนี้ไม่แน่ใจ หลังอันนี้น่าจะเป็นหลังแน่นอนผมว่านะวิญญาณเนี่ยไอ้ผีกระทงเนี่ย อืม ก็ประมาณนี้คร่าวๆ เรามีอะไรอีกไหม ไม่มีนะครับ ก็กิจกรรมคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ โอเค เราไปดูในเกมกัน ผมสงสัยว่าไอ้ที่แลกของอ่ะ มันยังไง มันชิ้นไหนเป็นชิ้นไหน โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมแล้วนะฮะ เรามาดูกันว่าส่วนไหนเป็นส่วนไหนบ้างนะฮะ ผมสงสัยเมื่อกี้เนี่ย เอ่อ อันนี้ อันนี้เป็นแหวนนะครับ เป็นแหวนใช้อันนี้ พวกเนี้ย ไอ้เนี้ยเก็บไม่ยากนะ วันเดียวครั้งหนึ่ง เอ้ย มันวันเดียวอะ ไม่ถึงวันหรอก แป๊บเดียว สามร้อยอันเนี่ย ห้า มันมีวันหนึ่งมันจำกัดห้ารอบอะ วันหนึ่งอะน่าจะครบอยู่แล้ว ไม่เกินนั้นนะครับ สองชั่วโมงกว่าๆ สองชั่วโมงครึ่งนะ ส่วนใบกล้วยยิ่งง่ายนะฮะ เราปกติเราล็อกอินกันอยู่แล้ว ส่วนอันนี้ พี วี พี ผมก็มองว่าไม่ยากเท่าไหร่ มันมีโอกาส drop ทีละสามใบด้วยนะ สองใบ สามใบ ใบเดียวเนี่ย แต่บางทีมันก็ไม่ drop ผมว่าเหนื่อยหน่อยก็เก็บสองนี่แหละ เนี่ย กล้วยเก็บสองก็ เราก็ถือเราเราฟาร์มไปด้วย เราก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ แล้วก็เงินที่เราฟาร์มได้แล้วเนี่ย ก็มากดแลกก็ถือว่าเหมือนเราได้ฟรีเลยนะ ดีอยู่ดีอยู่ ใส่ครบสามส่วนบวกฮิตเจ็ดสิบ เอส พี ห้าร้อย อันนี้ผมลืมดู ประมาณนี้ อันนี้เป็นหลัง อันนี้ก็หลังเหรอ ไม่ ไม่มีประดับเหรอ โอ้ ถ้ามีประดับนี่เฟี้ยวเลยนะ แล้วก็เป็นหมูเด้ง <laughs> ฮิปโป อ่า สายหนึ่ง เอ็ม อันนี้ถูกหน่อยแต่ไม่มี status นะครับ โอเค ส่วนของแรก อันนี้ก็นินจาโหหลอด อี พี ล้านหนึ่งเลยเหรอ อุ้ยแจ่มปะสำหรับผู้เล่นใหม่ แต่หนังสือนินจาจะเอามาจากไหนดีกว่า <laughs> เพราะว่ามันต้องใช้ของมาแลกนะ ไอ้สมุดนินจาแลกกับตัวนี้ เนี่ย มันต้องเอาพวกนี้มาแลกอะ พวกเศษนินจาเนี่ย โอเค เราไปดูราคานั่นกันหน่อย ก่อนจาก นี่ ไปดูราคาไข่บอเดสนะครับ โห ราคาเอาเรื่องอยู่นะครับ ฟองละ เจ็ดพันเก้า ดี อี คือฟองละ เจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ แต่ถ้ามาหักส่วนลดตามที่ผมเห็น แซด เอ็ม ขายน่าจะฟองละ ห้าสิบ บาท ก็ราคาเอาเรื่องอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าเรทเป็นยังไงบ้าง อันนี้ผมก็คงไม่ได้เปิด ได้ อี พี อันนี้ไม่ควรเอาใส่ไหม เอาจริงๆนะ <laughs> มันไม่มีราคาเลย มัน มันขายไม่ได้นะครับ พวก อี พี เนี่ยยังพอเข้าใจว่าเอาไปใช้ได้อยู่ แต่อันเนี้ย มันแย่ไป ยาแพ็คยานี่ก็ ถ้าแพ็คยาเนี่ยได้สักหลายอันอะ เป็นสิบอันอะ เออ มันยังพอโอเค แต่ถ้าเป็นไม่กี่อันนี้ผมก็มองว่าไม่ ไม่ค่อยดี อันนี้ผมไม่แน่ใจ ผมยังไม่เคยเปิดนะครับ โอเค ก็สำหรับแพทนี้ แพทวันที่ห้านะครับ ก็มีประมาณนี้ ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ผมจิมมี่ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ